หนังสือพิมพ์เพชรออนไลน์ รองผู้ว่าเพชรบูรณ์นำพุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งอิ่มบุญสุขใจนุ่งผ้าไทยใส่บาตร 16 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 7 นาฬิกาที่บริเวณลานพระมหาธาตุเจดีย์วัดมหาธาตุพระอารามหลวงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ นายจิรวัฒน์ มณีโชติ รองผู้ว่าราชการวางจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานฝ่ายฆราวาสนำหัวหน้าส่วนราชการพุทธศาสนิกชนใส่ผ้าไทย ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์สามเณร10 รูปในโครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ประจำปีงบประมาณ 2567 อิ่มบุญสุขใจนุ่งผ้าไทยใส่บาตรโดยมีพระราชภัฏโรเมธีเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ ม.เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ เพื่อเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามและเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไปทั้งนี้โครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ประจำปีงบประมาณ 2567 อิ่มบุญสุขใจนุ่งผ้าไทยใส่บาตรกำหนดจัดขึ้นในทุกวันศุกร์ที่ 3 ของเดือนที่บริเวณลานพระมหาธาตุเจดีย์ วัดมหาธาตุพระอารามหลวงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์โดยข้าวสารอาหารแห้งจากกิจกรรมส่วนหนึ่งจะนำถวายพระสงฆ์และอีกส่วนหนึ่งจะจัดทำเป็นถุงบุญมอบให้กลุ่มเปราะบางในพื้นที่จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนที่สนใจใส่ผ้าไทยเข้าร่วมกิจกรรมตามวันและเวลาดังกล่าวข้อมูลข่าวคันฉัตรเพียรวิจัยธรณีประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์ทวัชศรีทับทิมหัวหน้าศูนย์ข่าวสื่อรัฐทีวีจังหวัดเพชรบูรณ์ รายงาน